ครับวันนี้นอกจากเราจะมางาน Grand Seiko แล้วนะเนี่ยครับผมมาร้าน Decorum ด้วยนะครับ เพื่อนๆน่าจะจำได้ว่าผมเคยสั่งยีน custom made ของ Fullcount ไว้นะครับ เป็นยีน custom made ที่ทางคุณ Mikiharu เนี่ยนะครับเป็นคนฟอกยีนเองโดยตรงเลยนะครับณปัจจุบันเนี่ยนะครับยีนตัวนี้ก็บินมาถึงที่นี่แล้วนะครับเนี่ยครับเดี๋ยวผมจะมารับนะเดี๋ยวเรามาดูว่าอารมณ์แรกนะครับในการได้รับยีนตัวนี้จะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาตามกันไปดูเลยดีกว่าครับโอเคไปเลยครับ
เรียบร้อย แต่เผอิญเขาไม่มีอะไรอยู่
มาครับมาดูกันเลยนะครับตัวนี้ใช่ไหมนี่ อันนี้ใช่ไหมครับ อันนี้เนาะ <laughs> นี่ครับตัวนี้ก็คือยีน Fullcount นะครับตัวที่ทางคุณ Mikiharu เนี่ยนะครับเขาเป็นคนที่ฟอกนะครับให้กับทางผมเองนะครับผมก็ใช้เวลานะครับในการรอคอยนะครับที่แสนยาวนานนะครับแต่ว่าก็ โอ้โดยภาพรวมแล้วมันคุ้มค่าการรอคอยมากเพื่อนๆอันนี้นี่ครับผม custom เอาไว้มันต้องมีรอยน้ำมันนี่คือรอยน้ำมันเห็นไหมนี่แล้วก็ดูโอ้โหดูรางรถไฟดิเนี่ย ดูขาบิดซะก่อนขาบิดนี่โอ้โหแบบบิดได้สวยมากนะ แล้วก็นี่เลยดีกว่านะครับตัวนี้ต้องขอบคุณน้องๆทางร้าน Decorum มากเลยนะตอนแรกคือผมลืมบอกไปว่าให้แกช่วยเซ็นลายเซ็นให้ด้วยนะอันนี้ผมโทรมาบอกทีหลังนะก็โอ้ขอบคุณมากเลยนะฮะที่ช่วยแบบว่าจัดการเรื่องนี้ให้นะก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆเลย โอเคครับเดี๋ยวเราไปรีวิวที่สตูดิโอกันนะครับก็ยังไงก็ติดตามคอนเทนต์เราด้วยนะครับ ครับแล้วผมก็อยู่กับพี่กายนะครับเจ้าของร้าน Decorum นะครับนี่คือครั้งแรกที่ได้เจอพี่กายนะครับตัวจริงหล่อมากเลยครับ ยังไงก็ขอขอบคุณมากนะครับสำหรับยีนตัวนี้นะถือว่าประทับใจมากๆนะครับแล้วก็ตัวป้ายหนังนี่ก็มีลายเซ็นด้วยนะโหแบบปลื้มมากๆครับผม
อ๋อ ดีมากครับคุณเอก <laughs> ยินดีมากเลยครับ
ครับยังไงเดี๋ยวพี่กายก็อยากจะพูดถึงร้านหรืออะไรก็ได้เลยนะครับเมื่อเพื่อนๆเขาสนใจ
ได้ครับผมขอบคุณทางช่องคุณ Eakko มากนะครับยังไงก็ขออนุญาตฝากร้าน The Decorum ด้วยละกันร้าน Decorum เราเนี่ยก็เป็นร้านที่เน้นเสื้อผ้าสไตล์คลาสสิก menswear แหละแต่ผมคิดว่าคนชอบยีนเองชอบเสื้อผ้าสไตล์คลาสสิกเองจริงๆมันมีจุดกลางร่วมกันอยู่แล้วเพราะว่าเป็นเสื้อผ้าที่inspire มาจากสมัยยุคโบราณอยู่แล้วเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรามีความชอบร่วมกันอยู่แล้วนะครับผมยังไงก็ตามก็ทางร้านเองเนี่ยเราก็work
ใช่ใช่ ครับ
กับทางยีน maker เช่นอย่างเช่นแบบยี่ห้อ Fullcount ต่างๆเนี่ยซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยก็เราก็จะพยายามมีจัดอีเวนต์ในต่างๆเสมอตลอดเวลาอยู่แล้วมีโอกาสยังไงข้างหน้าเนี่ยอาจจะมีจัดอีเวนต์ร่วมกันทำอะไรด้วยกันก็ได้ในอนาคตเนี่ย
อ๋อครับ โอ้ยินดีมากเลยครับพี่กายครับ
ก็หวังได้นะครับผมยังไงก็ขอบคุณทุกคนมากแล้วก็ขอฝากร้าน Decorum กับทางชาวช่อง Eakko ด้วยนะครับผมครับ
ครับผมขอบคุณมากเลยครับ
ขอบคุณมากครับคุณเอกครับครับผมครับ
ครับผมขอบคุณครับ